โหมดถ้วยคือแพ้ได้แค่ครั้งเดียว แต่ว่าต้องชนะต่อเนื่องกันสามครั้งได้สมมติว่าเราชนะต่อเนื่องกันสามครั้งปุ๊บเราจะได้ถ้วยมา ซึ่งไอ้ถ้วยเนี่ยมันจะสามารถเก็บได้เป็นรายสัปดาห์ใช่ไหมต้องสะสมให้ครบสี่ถ้วยเออนี่ไงมันมีหนึ่ง สอง สาม สี่ถ้าสี่เราจะได้อะไรวะได้เป็นตาเหรอเปิดสองทุ่มนี่สองทุ่มของทุกอาทิตย์ไอ้โหมดถ้วยนี่มันปิดไป กี่เดือนวะห้าหกเดือนเลยปะกว่าจะมาอีกเนี่ยนี่ผมรอเวลานี้มันเนิ่นนานเพราะว่าผมได้ต้องได้เวลาล้างแค้นแล้วผมต้องได้เวลาล้างแค้นคือผมพลาดถ้วยมาหลายซีซั่นมากคือตั้งแต่ที่มันเปิดมานะผมยังไม่ได้แบบยังไม่ได้สี่ถ้วยเลยเพราะงั้นวันนี้ผมจะเอาถ้วยมาฝากคุณผู้ชมให้ได้นะครับก็คือต้องชนะทั้งหมดสามเกมใช่ไหมเฮ้ยมันจะตึงมือแค่ไหนไปรับชมกันโลด ไม่ได้เจอหน้านี้แบบนานเลยคิดถึงสุดๆเลย
ไม่ได้เจอแบบ ปีหนึ่งได้ปะวะ
อืมปีหนึ่งปีหนึ่งมันหายไปปีหนึ่งเลยอะเราต้องมีคำคำพูดก่อนเริ่มปะวะมูเหมียวเฟี้ยวฟ้าวเร็วเลยฮ่าไปลุยโซ่เฮือ
อ่า
อ้าวสัญญาไม่เสียน
เอ้า
โอ้โหล้างไม่ดีแล้วจะหาแล้วเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหวอยู่ไหวอยู่
เนี่ยเดี๋ยวใจเสียใช่ไหม้พี่
อุ ยตื่นเต้นหน้าสวยมาก Let's go Let's go โอ้ยแบนสี่ตัวเลยเหรอ Let's go
ครับผมไม่ได้เสียมาหรอก
มอมิงมอมิง
สวยดับสวย
เล่นแบบเราเล่นแรงเรื่อยๆ
เอาว่ะ เริ่ม มีไฟแล้ว
แล้วส่งเรียก
แต่ว่า
เรียกพลัง
ฮู้
late game ปาดเน้นจำนวนนะพี่
ป่านเน้นจำนวนเอาได้เลย
ยิ่งปาดเยอะยิ่งเฟี้ยวใช่ใช่
ถ้าแบบมันจะโถมเราไปเติมง่ายกว่า
ได้เลยโหคู่กลางเป็นมาลอดยูเอนี่แบบ damage โคตรมหาศาล
จะมีตัวเบิร์ด
อุ้ย
มีตัว
มีถ้วยอยู่ตรงนี้ด้วยพี่ถ้วยมันขึ้นอะรูปถ้วยเมื่อกี้มาดูมันให้มันจบไหนไปเลยโอเคมันตีตีฟ้านะจบบน
จะบน
ไม่เห็นไม่เห็นโลมันนะ
พี่ครับพี่ครับลองเล่นได้นะครับพี่ผมมา
มามาป่าละหนึ่งมันยกไปแล้วนะ
โอ้ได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 ้
จบบนนะทำให้มันจบบน
สวย
สวย
ครับแต่ พี่พี่ตามเกณฑ์หน่อย
กำลังกำลังไป
อ่า ไอ
ได้ได้แย่งได้ตัวหนึ่งมาหน่อยครับมาหน่อย
มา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 
พี่ไม่ต้องฝืนนะครับไม่ต้องฝืนนะ
โอเค
พอแล้วพี่พอแล้วพอแล้ว
พอพอพอ บนสองอ่าเอนโซกำลังลงไปเล่น
เตะเตะเตะสอง
สวยสวยสวย
ได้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 
ป่าโดน
สวยสวย
เอ้ยได้สวยพี่
เอ้ยฟอเรนติฟอเรนติฟอเรนติ
เดี๋ยวเล่นกับเพื่อนแล้วกัน
ไอตีโดนปะเมื่อกี้
ไม่โดนไม่โดนพี่มันหมดมันหมดมันหมดโซนไป
ย่ำโดนย่ำโดน
สวยพี่สวยพี่ชาย
สวย
เฮ้ย มาเสียฟิกเกอร์ด้วย
เออมีพันโต
มาหลอดเอ้ยไม่ใช่อุ้ย
เฮ้ยผมมาแล้วเว้ยผมมานะ
กลางสามโอเคดูบวกได้ปะ อ่ะฮะ
ต้นไม้หมดเลยสวย
สวย
โอ้ยโอ้โหข้างหลังพี่ไม่เห็นเอลสูอ่ะ
เอนโซอันนี้แล้วนะ
ไม่มีฟิกว่ะพี่หมดแล้ว
โอเคต้นไม้บนสองบนสอง
โอเค
เอนโซหายบนนะพี่เอนโซหายไปบนนะ
โอเค
โอเคโอเคแม็กระวังพุ่มระวังพุ่มนั้นนะ
เดินอ้อมๆมานะเมดโอเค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 กูมีล้างกูมีล้าง
เดินเดินเดินเข้าไปชิด
พี่ชายช็อก
อันติอันติละเฮ้ยไม่ไม่มีนี่ให้
โดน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  สวย
สวยสวย
สวย
ข้างหลัง
ซี่กันซี่กันซี่
คิวซี่คิวซี่ติดไปแล้วนะเว้ย
เฮ้ยระวังระวังเอนโซไม่เห็นเอนโซเลย
ครับผม
ใช่ครับมันหายครับมันหาย
เปิดให้
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่นู่นอยู่นู่น เฮ้ยมันเขียวแดง สวยนอบ
พังหมด แต่ตัวพุ่งมาแล้วพี่
อือหือ ยังไง ยังไง
ไอพี่เพียร์ได้ damage หรืออะไรน่ะ
ขอปาดทิศเออสวย
เออยิงธรรมดาแม่งเบาชิบหาย
เออ ตอนนี้คลิปบนเคลียร์อยู่ถ้าจะมาก็เปิด
โอเคเอาเลยเลย
ไอเก
เฮ้ยมันอันติยา
เฮ้ยฟอร์เรนสาม
อ่าแล้วตีปอมแบบโนยโก้เอ้ย
โอเคโอเคโอเค
เอ้ย
คัดให้หน่อยเกตคัดให้หน่อย
เอ้ย
นี่อืมมันฟิกเกอร์ละฟิกเกอร์ละบนตัวเดียวครับพี่บนตัวเดียว
บนฟรีบนฟรีนะบนฟรีอยู่ โอเค
กลับเด้อกลับเด้อพี่กลับนะ
พี่พี่เดี๋ยวพี่พีลงมาเล่นล่างก็ได้ครับ object ล่าง
อ่ะได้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 
พี่พี่เอาแดงนะครับพี่
ได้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 ขอบคุณมากครับ
ไม่เหรอแล้วออไม่ต้องใช้เหรอเกต
เกมหน้าเกมหน้า
เก็บหน้าด้วย
พี่ชายเราซ้อมผมนะ
บนสามบนสาม
บนสามได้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 พี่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 ดูพี่ดูพี่ดู
เกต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 
เฮ้ยเคลียร์กลางก่อนนะค่อยไป
เกมวิ่งอยู่
โอเคบอสสี่อ่าฟอร์เรนฟอร์เรนน่าอยู่กับพี่
เอาไอ้คิวซี่ยกไปแล้วคิวซี่ยกไปแล้วตีไปแล้ว
โอ้แล้วช็อกสวยจัด
คิวซี่ฟิก
ไม่รู้ไม่รู้ฟอร์เรนอยู่พี่วะอยู่พี่อยู่พี่อ่าไปกลางแล้ว
เออ โอ้ เกือบตาย
ไอ้สูตรเล่นหมดไปแล้วเกต
โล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 หมด
ยื้อกลางหน่อยได้ปะ
โลหมดโลหมดรอบหมด
โอ้หมดเลย มันยื้อกลางหน่อยได้ปะ
โลโลหมดรอบหมด
ไอ้ฟอร์มมันมันไม่มันมันรองเท้าเกาะพี่มันหมดมันหมด
เฮ้ยคิซี่มา
พี่พี่พี่
ว้าย
เติม
มีตัวเขาด้วยพี่ตัวเขาด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ไอ้ตัวนี้ไอ้ฟอร์เรนตัวนี้มันถนัดมือซ้ายพี่เอามันเลย
มังกรเอ้ยรัก
โอเค สองได้ปะ สองไปเช็คได้ปะ
ลองลองลองดูลองดูพี่ลองดูผมตีอยู่
มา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 
ไอเอลสูตรนี่มือปืนมีนายนะ
<laughs> ปืนมีนายด้วย
คลิกที่บนล่างพี่
รอ รอมันหมดเดี๋ยวสดชื่น
คลิกที่
กิซี่มา
ไอ้ยคิซี่ไม่มีฟิกนี่
อันตีมาแล้ว เอ้ยฟิกเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยโลโลโล
กูโดนเกี่ยว ฟิกออก
พี่อยู่พี่อยู่ไหม
โอเค กระโดดย่ำเอ้ยมันหมดมันหมดหมดอย่างงี้ก็สดชื่นเลย
โอ้ย เอลสูตรติดไปแล้วเกตฟอร์เรนติดไปแล้วเกต
ได้ได้
อันตีอะไรมันเพิ่งมาเนี่ย
<laughs>
ว่าจัด
อันนี้ความเท็จนะ
พี่เราลองเล่นลองเล่นเล่นเล่นจบได้นะพี่
ได้ได้ได้เอ้ยเอโซเกียวเออสวยอันตีสวย
มัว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 สวยสวยพี่ กลางบนจบได้พี่
เออ มัวซั่วเดี๋ยวทั่วถึง
ถ้าเล่นไป
เอลสูตรจนนะเว้ย
มัวซั่วเดี๋ยวทั่วถึงนะอืม
โอเคโอเคเฮ้ยพี่จบบนได้เลยเนี่ย เฮ้ยได้สู้
ฟอเรนติ
เออเออ
สวยตาย
เออจบได้จบได้พี่จบได้พี่
โอ้ยโอ้โหเชี่ยมือปืนมีนา โอ้
สวยสวยสวย
แล้วตายตอนจบเลยโอ้ยมือปืนมีนาย
ผมเห็นมันตั้งแต่มันก็มันหลับตาข้างซ้ายแล้วซูมแล้วพี่ผมเห็นมันตั้งแต่หลับตาข้างแล้ว
เฮ้ยกำลัง เออ กำลังจะเฟี้ยวแต่เลี้ยวกลับไม่ทันเฉยเลย
ตอนซูม
เอาว่ะถ้วยแรกมาแล้ว
โอ้ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ถ้วยแรกดิเกมเกมแรกเอาว่ะเกมสอง ไอพี่ไหวปะวะ
เฮ้ย
เอ้ยกูแวนนะเว้ยเสีย
<laughs> โอเคได้เลยไปสู้
พี่เคลียร์ไว้เล่นเล่นกับพี่ปีเรื่อยๆได้เลย
ให้ติดไปนะเจอแล้ว
นี่
เอออยู่อยู่
พี่พี่พี่มูพี่มูพี่มูมาหน่อยครับพี่มู
ได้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 ลองวิ่งลองวิ่ง
ฟ้าฟ้า
บูยังอยู่เดี๋ยวมาด้วยเห็นสามตัวตอนเนี้ย
ไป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 พี่มาพี่มา
เอ้ย
โอ้ยเข้าเร็ว
มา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 ออมออมเล่นนะเว้ย เดี๋ยวมาข้างหลังเจ็บมากรอเล่นเลยสวยเอ้ยเสร็จเสร็จแล้วมาตัวหลังหน่อยตัวตัวนี้ตัวนี้มันพุ่งไปแล้วนะเว้ย
ตัวนี้ตัวนี้พี่
สวยสวย
เข้าแดงเข้าแดงพี่มาแดงเลยมาแดงมาแดงพี่มาแดงพี่มาแดงพี่แครี่
เก็ตไอ้เขาแดงเขาแดง
กำลังกำลังพี่พี่พี่
อ๋อโอเคโอเคโทษโทษ
ออมอยากได้คนด้วยว่ะมันเด้อ
sorry sorry sorry
เจ็บมากเอ้ยมันพุ่งมาแล้วพี่หมด
จะโฟกัสอะไร
สวยสวยสวย กลับได้เลยนะพี่
พี่คิดที่คิดที่แหลมคิดที่แหลม
ตันได้ปะ
อ๋อไม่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 
ไปกลับกลับไหม สวยพี่ชาย
ไอ้ยา
เฮ้ยฮายา
โอ้ยกูรอดอยู่กูรอดอยู่
แล้วทีมกู
ไปละ
ทีมกูไปเล่นกระสุนจังวะ
ไปไปพี่ไล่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 ให้
ตรงนี้มันหมดตรง
พี่ใจเย็น
น้องชาย
นี้มันหมด
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
<laughs> ไปแล้วเจอกันเจอกัน
ใครเรียก ใครเรียกคิตตี้อะกูใจปิ้วเลย
<laughs>
โอ้โหมุมเห็ด
ทีน่าโดดพี่ทีน่าโดดพี่ลองเล่นล่างเรื่อยๆได้ปะกิฟเราไหวอะ
มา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 พี่กูกูมี
กิฟเราไหวอะ
คือเซียนตีไปแล้วเจ็ดเซเนียลลงไปแล้ว
มันลง
แม็กถอยถอยถอย
มันลงแล้วพี่มันลงแล้ว
อ้าวมาช่วยเราฟาร์มเนี่ย
ชี้ยังไม่ตายไอ้สัตว์เอ้ย
ไปพี่เรามาโดนปิดนะออกมาเลยพี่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 โดนปิดนะ
กำลังกำลังออกแล้วอ๋อมีมีพี่อยู่
นะออกไป
อ่าน่าจะโผล่กลางเยอะน่าจะโผล่กลางนะหรือไม่ก็รอ
ถ้าจะมามา
พี่มันตีตัวเล็กอยู่อะ
เล่นล่างอ่ะ
เอาได้เลย
ระวังนะ
ทีนี้ยังหายอยู่
โอเคกลางเยอะกลางเยอะ
โอเคอยู่กลางกลางสามมาสอง
ไฮยาไฮยาตัวเดียวไฮยาตัวเดียว
เดี๋ยวมามาตัวเดียวเดี๋ยวมาตัวเดียวข้างหน้าเรา
แม็กสี่นาทีแล้วเล่นกับไฮยาได้ปะ
มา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  อติห้าวิพี่
ตรงนี้เล่นได้พี่ตรงนี้เล่น
โอเค
เฮ้ยดูดู
ได้ ที
โอเคโอเค
หน่อยดูหน่อย
น่าลงแล้ว
ข้างข้างล่างไหวข้างล่างไหว
เฮ้ยวันเดอร์ซ้ายว่ะ อุ้ยมาขับรับสวยมาก
ได้ได้ล่างได้ล่าง
สวยสวยสวย
เคลียร์เคลียร์กลางพี่ขึ้นบนเลยครับพี่เคลียร์กลางสามารถขึ้นบนเดี๋ยวรับล่างฮะ
โอเค
โอเคพี่กูมีเกิดแล้วมึงวิ่งนำโด่งแล้วเหรอพ่อเรา
ไปกลัวอะไรมี
บอกแครี่ตัวนี้
ล่างเคลียร์
อยู่ด้วย
เปียวจีจ้ะเหลียวไม้ยังอยู่อ่ะ
ล่างเคลียร์ล่าง
เฮ้ยพี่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 กูมีตีมีตีมีตี
ฟิกล็อกได้นะเฮ้ยล็อกสวย
เล่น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 ไปเล่นกับน้องอ้อม
เอ้าไอ้เชี่ย <laughs> โอเคโอเคเพื่อน
บันนี่ฟิกบันนี่ฟิก
มาเดินเข้าหลังมาเดินเข้าหลัง โดนโดนโดนตีโดน
เซียนเตียบไปแล้วไอ้เกต
ไม่ใช่โดนตันโดนตันโดน
ตาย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  ฮายาไม่ไปนะเว้ยฮายาโผล่กลาง
ถอยถอยไหม
ทำไมไม่ทำไมไม่ไปอ่ะ
โอ้ยเชี่ยตีไม่ทันโดนลาก
ฮายามันอยู่กลางนี่ไง
อ่าวันเดอร์ตีไปแล้วนะเรือไม้ก็จิ้มไปแล้ว
ครับครับ โอ้ยป้อมตี
โอเคจ้ะ
โอ้ยป้อมตี
น้องชายเฮ้ยสวย
เว็บหน้าวะใช่
อืมเหมือนเหมือนเหมือนตัวมังกรจะเยอะ
ผมมาผมมาผมมาพี่พี่
มังกรหรือดาร์กเอ้
โอเค
พี่แบงค์พี่
ยตีดาร์กอยู่
วันเดอร์วันเดอร์อยู่มังกร
แบงค์พี่สอดได้พี่
พี่เข้าได้เลยนะ
เฮ้ยแม็ก
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เอว่ะ
สวยมันผดึมพิมพ์แล้วไอ้ตัวเนี้ย
เล่นกลางพี่เล่นกลางมากลางมากลางมากลาง
โอเคจ้ะ
เฮ้ยพี่เคพี่เคบนก่อนได้ปะ
โอเคพี่ได้ได้ได้
พี่ชายเขาเขาเข้ามาชุบหน่อยนะ
ได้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 
กำลังไปกำลังไปกำลังไป มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลองเล่นอีกความได้นะพี่มันยังไม่เกิด
พี่เจ็บเหรอไม่มีตีด้วยนะแต่ว่ามาว่ะ โอ้ย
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 พี่พอแล้วพี่
โอ้น้องพี่สุดน้องพี่สุดแล้วพี่มันหยุดไม่อยู่แล้วว่ะเพื่อน
สวยแล้วพี่สวยแล้ว
ไม่ไหวแล้วสวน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 
สวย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 
เอาสวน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 น้องน้อง
สวนสวน
ไม่ได้
ชายเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
โอ้โห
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 เอาเลือดผมมันไปไหนหมดวะเมื่อกี้ยังเห็นเต็มหลอดอยู่เลย
โอเคได้
เว็บเว็บกลางชนนะครับพี่
เอลซ้ายระวังนะ
ระวังนะ
เฮ้ย
อยู่นี่อยู่นี่นะ
พี่ชายพี่ชาย
เฮ้ยคิดที่หลุด
ปึ้ม
ไออันติแล้วนะเฮ้ยเกตซี่อ่ะใครจะติเราเนี่ย
เกิดนะมาเกิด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  เอาสวนได้ป่ะสวนได้ป่ะพี่เกิดสวย
ไป เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไม่ไหวละ
สวย
ไม่ไหวละ เฮ้ยเฮ้ยเสียเชิงเหรอ
พี่พี่ครับกลางกลาง
เฮ้ยเฮ้ยเสียเชิงเหรอมันพุ่งไปแล้วเกตมันพุ่งไปแล้ว
กลางเว็บมา ไอตัวเนี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่นี่เห็นไหม เห็นไหม มันพุ่งไปแล้ว
เออรู้แล้วกูดาวมันมาเออ
ไอ้เตะ
เกตเกตถอยละเกตถอยละเกตถอยละ
damage ไม่ถึง โอ๊ย
หนีไปเพื่อนหนีไป
ไม่หนีไม่หนีไม่หนีไหวไหวไหว
โอ้ย ไหวไหวอ้าวไหวแล้ววะโอ้เกือบตาย
เออเฮ้ย พี่พีท
สวยสวยสวยมีชุบมีชุบมีชุบ
โอ้โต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 โอ้ยเกือบเกือบเกือบ
เออ
โอเค กำลังวิ่งไปแล้วตอนนี้ตามติดชีวิตเธอ
เดี๋ยวพี่พีสลับลงมาเล่นรางนับได้ object แล้ว
ตอนนี้คือไม่ไหวแล้วรักแวนมากแล้ว
กระโดดก่อนกูด้วยนะ
เอ้ยโดดก่อนแล้วนะ หนีไปเพื่อนหนีไป carry ตัวนี้เปรียวทีมจ้า มีเกิดแล้วนะล้างไม่มีล้างสี่แปดแต่อย่างอื่นสี่เก้าไม่ต้องห้าสอง
เฮ้ยสี่เก้าเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
แดงพี่แดง
เฮ้ยแม็กสี่เก้า
เออวีวี
พี่แดง
เหรอโอ้แย่ละ
วีวีเออวีนะวีเมื่อกี้เผลอ
พี่พี่ครับพี่ครับล่างล่างครับ
ล่างล่าง โอเค
เอาเอาตัวนี้แหละตัวนี้น่าจะได้อยู่
พี่พี่ยกแล้ว
แม็กมีน้ำปะ
มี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 
พี่ชาย เฮ้ยชุบสวย
เฮ้ยเหยียบ กูไม่ไหวละไอ้เหี้ย
ไอ้ บอกเขาเว้ย
กูไม่ไหวแล้วเว้ย
ไอ้ไอ้ toxic
ไม่ไหวแล้วเว้ย
แล้วก็โอ้ยโอ้กูตายสุดท้ายอีกแล้ว
ไอ้ toxic
เออ
สวย
สวยพี่ชาย
ใส่ครับใส่ครับ
เกมสุดท้ายพี่ต้องไปตายจนสุดท้ายเลย เออคิซี่รอบนี้คิซี่รอบเมื่อกี้ก็เอลสูอะไรวะเฮ้ยเกมถ้วยแล้วไอ้
อ่ะหรือว่า
เกมถ้วยแล้วไอพีเกมนี้ก็ต้องแข่งกับคนที่ผ่านสองรอบมาเพราะฉะนั้นเกมนี้จะต้องตึง
เฮีย
โอ้ มีผู้บรรยายนี่กู กูแข่งเลยอะจิตวิญญาณการแข่งกูมา มีถ้วยมาอีกแล้ว เคลียร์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  มันรวบ
นี่คือปรับภาพอีกแล้ว
เออว่าไม่มีใครเตือนพี่เลยโถ่เอ้ย
อดดูถ้วยแล้ว
ไม่รู้จบไหนไปแวะแป๊บพีล่างระวังนะกบหายอยู่
ออนอยู่นี่ออนอยู่นี่
โอเคอยู่อยู่บนอยู่จบบน
กบอยู่นี่
สามสามเคลียร์กลางไปได้พี่
จ้า
สามลักสาม
เคลียร์กลางไปได้
let's go
เอากบนิดเดียวกบกบข้อเดียวเลย
จะได้หรอ
กลับมาแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้
เราตีได้นะครับเราตีได้นะครับ
มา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 ส่งไปให้
กบโล
ซื้อไฟแล้วนะเผื่อยีน่ากำลังไป
พี่พี่เปิดเปิดเปิดแดวขวาหน่อยครับเปิดเปิดแดวขวาหน่อย
ยีน่ากำลังไปนะ
มีซิลอยู่
ได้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 
มีแค่สี่ตัวเดียว ลงไปแล้วพี่
เออมันเดินสามนะครับลงมาหมดเลยลาวิว
เราวิ่งกำลังลงพี่
พี่ลงไปหมดเลย
โอเค ฝากดูไอ้นี่หน่อยมันติดหน่อย
มีล้างแล้วนะ
เอ้ยเหยียบโรลิออนพี่ ตายตาย
สวย
สวย
ตายตายตาย
บอกทำไม
ยีน่าลงนะยีน่าลงยีน่าลง
ทำไมมาอยู่ตรงนี้วะ แม่งเจอคิซี่กู <laughs> ทำไมมาอยู่ตรงนี้
ทำไมไม่อยู่ตรงนี้ มาแล้วจ้าซิลตีตีฟ้าอยู่ได้ฟ้าไปแล้วลงล่าง
ยีน่าบน
ผมไปนี่ตาย
สวยพี่สวยพี่เกตโลเกตโลเกตโล
สวยไหมสวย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 
มันมาสามมาสามมาสาม
มาปฏิด้วย
พี่เล่นล่างเลยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมรับเองพี่ผมรับเองพี่เล่นล่างได้นะข้างบน
ยีน่า damage ล้วนนะเกต
โอเค
ข้างล่างสามตัวตรงนั้น
ซิลโหบนครับล่าสุด
พี่กูเมนติ
โหเลสอะ เกตสามให้
กบไม่อยู่กบไม่อยู่ล่างได้ล่างได้เลย ระวังระวังมันน่าจะลงมา มาแล้วเพื่อน
อ่าโรยออนปิง
พี่พี่ผมอยู่
ปิงความพี่เลยโรยออน
โอเคโอเค
เอ้ยพี่พี่ลงมามามาวิ่ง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 
พี่ลองเล่นได้นะพี่พี่พี่มาหน่อย
โอเคไปไปไป
เอ้ยตีไม่โดน กบรวบไปละ โนล้าง
เอาจริงพี่เอาจริงเอาจริงเอาจริงไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด
เล่นล่างไปก่อนก็ได้พี่เอาล่างหนักๆยีน่าหาย
มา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 
map แล้วนะ
อืม
โอเคสลับละ
เมจาลงมาเลยรับอยู่โอเคซิลซิลอยู่ล่างซิลอยู่ล่างนะ
พี่พี่คันลึกเลยพี่เอาฟ้า
ตีฟ้าอยู่
โซโล่คาริบนนะเว้ยยีน่าได้โผล่ล่าง
เออเออเออ
ยังไม่ได้ฟ้าไปไอ้เล่นได้มั้ง
นะ ยีน่า full damage นะ
ส่วนไม่อยู่ไม่มีล้างนะมันยก ยกโดนมันแข็ง
ยีน่าหายยีน่าหาย
เก็ตเหยียบเก็บเก็ตเหยียบเก็ต
แข่งละแข่งละ
มันจะรวบมันจะรวบไม่มีล้าง
เหยียบ
ยีน่า full damage
ตาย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 
ได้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 
สวย
กลางได้พี่กลางได้
สวยพี่
ได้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 มามา
<coughs>
สวินติดแล้ว
เออพี่พี่ชายถ้าสมมติมัน fight เต็มเต็มอ่ะพี่ชายดูแล carry เลยนะพี่เดี๋ยวผมเข้าไปค้ำให้
อ่ะได้นะไอพีกูจะได้ดูแลมึงเต็มที่แล้วเพื่อนมานี่มาอยู่นี่นี่มาอยู่นิ่งๆซะ
ขอบคุณนะ
<laughs> กูจะ ดูแลมึงอย่างดี
อัพแจ้งครับอัพแจ้งครับ
ผม ulti แล้วนะครับ
โอเค ไอพีกู
เอ้ยพี่ชายดูหน่อยผม
เฮ้ยเล่น
ดูแล
ผมมีเล่นนะเว้ยผมมีเล่น
เล่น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 
โอเคโอเค
จัดเลยจัดเลยจัดเลย
ตัวเหลือก็ได้ครับ
กูอยู่กับมึงเพื่อนไม่ต้องห่วง
สวย
มันตีโดน
ยีน่าเข้าแอลขวานะยีน่าเข้าแอลขวานะข้างหลังนะ
โอเคโอเคโอเค
เล่นกลางก่อนเล่นกลางก่อนสามเหลี่ยมนะเว้ยขวาเห็นปะยีน่า
เกตโลเกตโลเกตถอยมาแล้วเกตถอยมาแล้วเกตถอยมาแล้วโอเคโอเค
เห็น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  กูอยู่กับมึงพีเพื่อนกูอยู่กับมึงพีเพื่อน
อ่าอยู่เล่นเล่นฉีกที่บน
ผมออกนะผมออกนะยีน่าขวายีน่าขวา
พี่ครับพี่ครับเล่นเล่นบอลครับ
โอเค
ตัวเล่นบอลได้ผมทำเว็บมา
มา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 
เอาไว้
พี่คิดพี่ครับเว็บเว็บกลางมาครับพี่
เว็บกลางจ้า
เว็บกลางไปแล้วพี่ลองลองยกก็ได้นะ
ไอเกตไอเกตมั่วเว็บกลางมันเคลียร์ไป
เฮ้ย
เออไอ้เหี้ย
แล้ว
เออมันเคลียร์ไปแล้วดีกว่า เฮ้ยสวยพี่ ตาย
มันยกมันยกโอเคยกไม่โดน
สวย
มีล้างนะ
ไอเกตคอยเกมโคตรมั่ว
กบตายกบตาย
เล่นได้พี่เล่นได้เล่นได้
เอ้ย
ยกโดน
ตาย
สวยจ้าพีตีป้อมเย่
โอเคคลิปอยู่นะ
ไอ้กดไอ้นี่ไม่ทันกดแข็งไม่
เจ๊ก็ไม่นึกว่าจะเคลียร์สูงไม่ได้มองแบบตีอันนั้นเดี๋ยวตีครับเจ๊อยู่
โอ้หาปลาใหม่พรุ่งนี้บอกเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โห
<laughs>
โอ้โห ออน
อืม
เดี๋ยวเฉียนพี่พีพี่พีมาบนพี่พี่พีมาบนพี่เราจะเล่นบนกันเราปล่อย
เฮ้ยเฮ้ย
dark บนครับ
แต่ว่าเราถ้าสมมติว่าอุ๊ย
มาเลยมาเลยปล่อยไปล่างเลยพี่
ไม่ได้ล้าง
เฮ้ยเล่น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 
เฮ้ยล้าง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 
มันเล่นหมดแล้วมันเล่นหมดแล้วผมค้ำหลังให้นะเว้ย
โอเคโอเคพี่ดู carry อยู่
ค้ำสิบตัวตรงเนี้ย
เฮ้ยสวยมันมีห้าตัว
อ๋อ
เฮ้ยพี่ชอบพี่ชอบนะสิบตัว
โอเคโอเค
อาจจะอาจจะค้ำ
เฮ้ย
ไอพีกูอยู่กับมึงพีกูอยู่กับมึงพีซอยพีซอยพี
สองหนึ่ง
เฮ้ยไอพีอันนี้มันเกิดเกิดไปลาก่อนเพื่อน
สวยสวย
โอ้ยโทษทีโทษทีโทษที
เคโอ้โห
มันไม่มีแตกนะเว้ยเดี๋ยวแค่พูด
ตัวเดียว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 
ยกโดน
ผมไหวผมไหว
แต่ไม่น่านะ
ระวังระวัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาผักออกผักออกน้องชายพี่ผักออกอ่ะสวย
ผมไหวผมไหวผมไหว
เอ้ยมันอันติลด damage เอาสวย
เฮ้ย โอ้ย
เฮ้ยมันเกิดตัวอะไรไอ้กบเกิด
อ้าวไม่ก็
เกิดแล้วเกิดแล้วถอยถอย
กบเกิดกบเกิด
ถอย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 ไอ้ฝืน
ถอย
เนี่ยล่างเลยล่างเลยล่างต่อเลย
มามามาพี่มามา
มีกบด้วยโอเคโผล่ครบแล้วนะครับเหลือเมดเหลือเมด
พุ่มสะดวกพุ่มสะดวกเหม็นมาล่างเลยจ้า
โอ้ย มัน double trouble ไปแล้วนะยกยก
ทะเบ
โอเค double table ไปแล้ว
เออ โอเค ได้ล่างแล้ว
เจอคำนะ
สวย
เดี๋ยวบนเข้านะ
สุดซอยผมสุดซอย คลิปเข้าแล้วนะครับ
เว็บเข้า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 
มันยกไปยังนะ
เฮ้ยพี่พีเฮ้ยเกินไปพี่พีเฮ้ย
เอาพี่ล้างเลยโอเคสวย
เฮ้ยพี่พีบลูทูธบลูทูธบลูทูธ สวย
ว้าวตัวแรกมาแล้วเว้ย
เย้
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเก่งเก่งมากทุกคนโอ้ย้สุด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 โอ้
โอ ถ้วยแรกมาแล้ว นี
พรุ่งนี้เก็บถ้วยที่ส่อง
championship ว่าซีซั่นแปดโอ้โหมันแปดซีซั่นเหรอ เย้ โอเคครับเป็นไงกันบ้างผมกับการเดินเกมแบบตึงๆของมูเหมียวไม่รู้ตึงหรือเปล่าคือเหมือนอ่าทีมผมจะตึงมากกว่าผม <laughs> คือเหมือนผมแบบว่าไม่ได้ทำอะไรเลยอะทำตามที่น้องๆบอกอย่างเดียวเลยถ้าสมมุติว่าชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้วยต่อไปเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ Have a good day นะจ๊ะบ๊ายบายจ้า